รีแมพเสร็จทดสอบ คนอนุมัติอยู่นั่น เร่งอีกทีอีกรอบสิ ทดสอบขับเดินทางนะสิดิ ขับเดินทางหน่อยแล้วค่อยเจ้าของขับอีกรอบหนึ่ง หรือให้เจ้าของขับเลย เจ้าของขอลองนะครับยกล้อโชว์หน่อยนะครับ <laughs> ยไงครับ
ตับลอยเลยพี่
แรงไหมครับ
แรงครับแรง
โอ้โห
มีอย่างนี้
แต่ขากลับพาเมียอย่าขับเร็วนะครับ
ครับผม
โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ